เมื่อไร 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 ฟรี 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 ปล่อยตัว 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 เดี๋ยวนี้ ชูไม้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 อย่าลืมฮ่าฮ่าฮ่าด้วยอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราฟรีสมยศสามครั้งปล่อยตัวนักโทษการเมืองสามครั้งเมื่อไหร่เดี๋ยวนี้และตบท้ายด้วย ฟรี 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 ปล่อยตัว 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 เมื่อไร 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 เอ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณ
พี่ทนายมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว